สวัสดีครับมาพบกับฟาร์มในไร่ FTJ Family วันนี้พี่เอฟมาฉีด วัคซีนดูดิ เราก็กลัวคนจะเยอะรีบมาแต่เช้าเลย ยังไม่มีใครมาเลย มาฉีดที่โรงพยาบาลเนาะแต่พอดีแบบว่า คือตอนแรกที่เราไปฉีดต่างจังหวัดอะคนเข้ามารอคิวกันเยอะมาก พอมาถึงจังหวัดพี่เอฟเองเขาไม่เห่อกันเขาไม่เห่อฉีดวัคซีนกันเขายังไม่มาเลยเดี๋ยวจะคอยอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับนี่เข็ม2เนาะ เข็มแรกไปลพบุรี เข็ม2มาฉีดที่บ้านนะครับ ก็เดี๋ยวจะ ดูว่าฉีดเข็ม2อาการเป็นยังไง ดูสิเขาดับไฟแล้ว ตอนนี้ยังไม่7 โมงเลยนะครับยังไม่มีใครมาเลยเรามารอเอาบัตรคิวนะเราจะเอาคิวแรกๆนะครับผมเพราะว่า ตอนนี้เด็กๆ2หน่อเขาอยู่บ้านกันแค่2คนไงเรารีบเผื่อเด็กๆเขา อยู่บ้านกันตัวโตไม่เท่าไหร่ตัวเล็กเลยชอบไปกุบป่วนพี่เขานะครับ อ่ะเดี๋ยวมารอดูกันว่าจะเริ่มได้บัตรคิวเริ่มทำงานกันตอนกี่โมงเนาะ คนเยอะมากแป๊บเดียวเอง รอเต็มเลย นี่วันนี้เพียบกลับมาจากทำวัคซีนแล้วนะครับผม นี่ลูกงัวที่ทำคลอดวันนั้นเนาะตอนคืน มีตัวใหม่ครับทำวัคซีนเสร็จกลับมานอนพักนะ ดูดิลูกงัวออกใหม่นะครับผมนี่ ที่บอกว่ามีแม่ใกล้คลอดอีกหนึ่งตัวนะครับแต่แม่นี้ดุมากเลยดูเข้าใกล้ไม่ได้เลยครับ กว่าจะดึงเข้าคอกได้3คนช่วยกันต้อนมานี่โอ้โหดีดกระจายเลย ทั้งดีดทั้งฮึดนะ เลยโดนซ้อมไว้ เลียจมูกเลยพี่เอฟต้องกำลาบนะครับเพราะปล่อยไม่ได้ครับถ้าเกิดปล่อยแล้วเขาเคยเขาได้ใจเนาะ เราต้องการทำการกำลาบก่อน ออกมาตัวใหญ่ครับเพราะว่าแม่เขากินหญ้าเยอะครับกินหญ้าเก่งนะช่วงตั้งท้องเขาอ้วน อ้วนกว่ามารวยเห็นไหม ช่วงมารวยเขากินปกติเขาก็เลยไม่ค่อยอ้วนเท่าไหร่นะครับ ลูกก็เลยออกมาไม่ค่อยตัวใหญ่แต่ตัวนี้พอเขาท้องเขากินคูณ2เลยครับกินไม่ยอมอิ่มแบบ ห่วงกินงกกินเขาเรียกว่าอะไรตะกะกินมากพอลูกออกมา อ้วนเต็มเลยครับ ตัวใหญ่มาก ก็เป็นตัวเมียครับสีแดง เห็นไหมเข้าใกล้ไม่ได้เห็นไหม <laughs> เป็นตัวเมียนะครับผมสีแดงเนาะได้ตัวเมียเพราะว่าเจ้าเมฆ ได้ตัวแรกเป็นเจ้าเมฆนะครับเป็นตัวผู้เนาะ ตัวผู้นะครับผมเพราะฉะนั้นท้องนี้สลับก็ต้องเป็นตัวเมียนะฮะของส่วนใหญ่แล้วสัตว์ที่ออกลูกเขาจะสลับไม่รู้นะแต่ของที่บ้านจะสลับ นะครับจะสลับแบบนี้นะ พ่อวัวสีขาวนู่นยืนอยู่ เจ้านวลนู่นอยู่กลางแดดเห็นไหมถ่ายไม่เห็นเลยสีขาวสะท้อนอยู่นู่นนะแต่ให้ลูกสีแดง2ตัวเลยครับผมเจ้านวลนะ เจ้านวลสีขาวนะครับให้ลูกออกมานี่ แดงเข้มนะครับผมอันนี้แดงอ่อนเนาะเพราะว่านี่แม่เขาสีขาวเหมือนกันแต่แทงให้ลูกแดงนะก็ถือว่าดีนะครับเป็นบราหมันให้ลูกสีแดงเพราะว่าถ้าเกิด เราอยากทำสายบราหมันแดงก็สบายสบายเลย นะเพราะว่าเรามีแม่แดง แม่แดงมีตัวนี้เป็นแม่ เห็นไหมแม่นุชแม่มันนี่นะครับผมก็ให้ลูกออกมาเป็นตัวเมียเนี่ยก็ยังเป็นสีแดงอยู่เหมือนกันมีเจ้าเมฆตัวเดียวเนาะ มีเจ้าเมฆตัวเดียวที่ให้ลูกสีแดงก็ยังรอลุ้นอีกตัวหนึ่งครับนี่ รอลุ้นเจ้ากุหลาบนะครับไม่มีเข่าเนาะท้องย้อยแย่แล้ว นี่เห็นไหม ท้องลงแล้วท้องลง ท้องลงนะไม่ใช่ท้องร่วงเว้ยเฮ้ยท้องลงแล้วเห็นไหมโครงกระดูกข้างบนเริ่มขึ้นแล้วนะท้องลงแล้ว ก็เดี๋ยวก็ใกล้ ก็คงจะตามกันมาติดๆนะครับผม ก็จะมีเจ้าเมฆนะครับผมแล้วก็รองลงมาคือตัวนี้แล้วก็ รองลงมาคือ ไอ้ น้ำอ้อยนะครับผมแล้วตัวนี้คือวันนี้ไปทำวัคซีนมาคุณย่าเลยตั้งชื่อว่าน้องวัคซีน <laughs> น้องวัคซีน น้องวัคซีนนะครับ ก็ได้ชื่อกันไป ออกมากินหญ้ากินข้าวไม่ให้กินหญ้ากินนมเก่งเลย นะกินนมเก่งเลยแล้วก็แข็งแรงมาก ตัวใหญ่มากด้วยนะฮะ ดูมาดูน้องนะครับแต่แม่งัวเขาดุนะไม่ยอมให้เข้าใกล้ สนใจน้ำตาสนใจเอ้ยมีเพื่อนเล่นแล้วคราวนี้วิ่งกันฝุ่นตลบ นะรุ่นรุ่นไล่ๆกันห่างกันไม่ถึงเดือนเดือนนิดๆมั้งอ่ะ เด็กๆเข้ามาดูมาหากันใหญ่เลยนะครับผม ออกมาวันแรกก็ ออกเที่ยวไกลแม่นะครับแข็งแรงมากครับลูกวัวตัวนี้ดูดิ โอ้โห นี่แข็งแรงนะออกเที่ยวเลยนะเพราะว่าแม่เขากินเยอะเนาะ แม่เขากินเยอะลูกก็เลยออกมาตัวใหญ่นะครับดูอาการแม่เขา โอ้โหจะขาดไหม ดูดูดู ดู ดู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  จะตามลูกอย่างเดียวเลย มาแล้วครับนี่ ออกมาเที่ยวเล่นข้างนอกเมื่อ คืนฝนตกนะดูโอ้โหมาลุมกันใหญ่ครับสนใจ ไปหาพ่อจะไปดูดนมพ่อ <laughs> เข้าไปหาพ่อแล้วครับ
ไอ้นวล
จะไปดูดแต่ไอ้นวลเขาให้ลูกสวยนะแต่เป็นงัวตัวผู้ที่ไม่ชอบลูกงัวนะครับผม เดินหนีแล้วก็ คือพอลูกงัวแข็งแรงอย่างตัวเนี้ยเขาไล่ขึ้นแล้วไม่ยอมให้เข้าใกล้นะ ไปแล้ว <laughs> ไปทั่วเลยนู่น ไปหาแม่ใหญ่อะแม่มารวย แม่จ่าฝูง กระโดดกระเด้งไง นี่ โอ้ไปหาตัวนู้นตัวนี้ครับ โอ้แข็งแรงจริงๆดูไปแล้ว <laughs> อ้าวโน่นมาแล้วอ้าวว่าแล้วครับวิ่งกันวุ่นวายแน่นอนวันนี้ ไม่ต้องห่วง เจ้าเมฆครับพี่คนโตครับผม พี่คนโตด้วยตัวผู้นะวันนี้ไม่ได้เอาออกนะครับเพราะว่าไปฉีดวัคซีนมาเนาะแล้วก็กินฟางก็เลย จะเห็นสัดส่วนชัดเจนนิดนึง นะฮะกินฟางกันไป3 ก้อนแล้วรอบเช้าเดี๋ยวต้องให้เพิ่มอีกเนาะ เจ้าเมฆเจ้าเมฆนะครับพูดผิดเจ้าเมฆนี่ พี่คนโต นะตัวแรกเลยลูกตัวแรกของเจ้านวลนะครับที่เราได้มา เป็นตัวผู้นะ แล้วก็หนุนน้องๆครับเป็นพวนเลยฮะ โอ้ยไม่ติดแม่เลยดูดิวิ่งอยู่ข้างนอก <laughs> แม่โวยวายแล้วร้อง นู่นไปขโมยกินนม แม่ใหญ่ไม่มารวยนะครับ เป็นจ่าฝูงนะมารวย แต่เป็นใจดีนะครับแม่มารวยเขาไม่ค่อยอะไรกับเด็กๆเท่าไหร่ปล่อยให้เด็กๆคอเคลียร์นะ เห็นไหม ดูสี ดูสี อีอ้อย น้ำอ้อยน้ำอ้อยไม่ห่วงน้องอ่ะน้องแย่งกินนมไปแล้ว <laughs> น้ำอ้อยยืนมอง สีกับใกล้เคียงกันนะ สีไม่แตกต่างกันเท่าไหร่ดูดิพ่อขาวเนี่ยดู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  เอาโดนเตะ <laughs> เอาไปแย่งเขากินนมมั่วล่ะ รวยทำมันเด้ ครับพากันเล่นนะพากันวิ่งเล่นหาตัวนู้นตัวนี้ หาเจ้าเมฆครับพี่คนโต <laughs> เจ้าเมฆก็ ไล่น้องนะ อ้าวอยู่กันครบเลย นี่อยู่กันครบเลย3ตัวพี่น้อง เจ้าเมฆนะครับตัวแรกนะครับผม แล้วก็ น้ำอ้อยนะ น้ำตาลตัวที่2น้ำอ้อยตัวที่3แล้วก็วัคซีนตัวที่4 3ตัว4ตัวครบเลยเอ๊ะ อัปเดตอาการฉีดวัคซีนด้วยนะครับผมก็ฉีดเสร็จ นะก็ฉีดเสร็จประมาณ9 โมง 9 โมงครึ่งเนาะก็กลับมาบ้านไม่ค่อยได้มี ไม่ได้เป็นอะไรนะก็ปกติดี พอมาถึงบ้านสักชั่วโมงหนึ่งก็เริ่มมีแบบ เขาเรียกว่าอะไรนั่งหัวแล้วมันจะตึงๆอ่ะตึงๆหลังหัวตึงๆท้ายทอยนะครับผม แล้วก็จะบ้านเหมือนจะบ้านจะเบอร์หมุนๆนะแล้วก็ง่วงนอนนะครับไม่มีอาการไข้อะไรเนาะ ก็ง่วงนอนก็นอน นอนก็หลายชั่วโมงอยู่2 ชั่วโมงนะครับแล้วก็ตื่นมา หิวกินนิดนึงนะครับแล้วก็นอนต่ออีก ตื่นมาปุ๊บก็ยังนอนต่อได้อีกนะครับ นอนต่อก็ยังมึนๆอยู่ช่วงนี้ก็ยังมึนๆมัวๆอยู่เนี่ยก็ไม่ถึงกับมัวนะก็จะมึนๆตาจะเบลอๆหน่อยๆนะครับแต่ก็ไม่มากเท่าไหร่เนาะ แต่ปวดแขนรู้สึกตึงๆที่แขนหัวไหล่นะไม่ได้ปวดมากนะครับตึงๆหัวไหล่นะ แล้วก็กำลังหลับอยู่นะครับพี่เจี๊ยบเขาเดินมาครับบอกว่างัวออกลูกนะครับก็เลย ให้เดินมาดูลูกวัวกันนะครับ ก็ได้ถึงลูกวัวตัวเมียนะฮะปีนี้ก็ได้ตัวเมีย ลูกเจ้าเมฆออกมา 4 ตัว ครับตัวผู้ตัวเดียวคือเจ้าลูกเจ้าเมฆ ลูกเจ้านวล ลูกเจ้านวลออกมานะครับก็มีตัวผู้ตัวเดียวคือเจ้าเมฆนะครับผมอีก3ตัวนี่ก็เป็นตัวเมียหมดเลยนะฮะ ไอ ตัวหลังนี่คือน้ำตาลก็ตัวเมียนะครับผมแล้วก็น้ำอ้อยก็ตัวเมียนะครับแล้วก็ตัวใหม่เจ้าวัคซีนนะครับเพราะวันนี้ไปทำวัคซีนมาก็ตัวเมียอีก ก็รอลุ้นอีกหนึ่งแม่นะครับผม เจ้ากุหลาบเนาะ เจ้ากุหลาบบะมันแดงนะฮะหัวโล้นๆนะครับมาดูว่าจะได้สีอะไร เจ้านวลนะครับผมเจ้านวลนะให้ลูกสีแดงดีมากเลยมีเจ้าเมฆคนเดียวที่เป็นสีขาวนะครับผมนอกนั้นอีก3ตัวก็แดงหมด เดี๋ยวเราลุ้นกับอีกแม่หนึ่งนะครับแม่หัวโล้นกุหลาบเนี่ยก็น่าจะสีแดงอีกแหละนะครับน่าจะมั่นใจได้ว่าน่าจะออกมาเป็นสีแดงเนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ ประมาณนี้แหละเดี๋ยวขออนุญาตไปนอนพักผ่อนต่ออีกสักหน่อยแล้วเดี๋ยวจะอัปเดตอาการกันเรื่อยๆนะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าคลิปหน้าเราจะทำ อะไรกินดีคลิปหน้าน่าจะกินแล้วแหละเนาะหิวแล้วว่าไม่ได้กินหลายคลิปแล้วเดี๋ยวเราทำคลิปกินดีกว่าคลิปหน้าเนาะ เดี๋ยว คลิป ไก่เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งลูกไก่ก็กำลังสมบูรณ์แข็งแรงเลยนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างแล้วเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้เพียบไปละบ๊ายบาย